สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว มื้อนี้เข้าเลาะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ เลาะสวนกรีนเฮาส์จ้ะ ก่อนจะออกไปเลาะข้างนอกแม่จ้ะเพื่อนๆ เลาะข้างในก่อน แม่ทิพย์กะสิออกมารดน้ำผักนะ ก็เลยมาเลาะก่อนจ้ะเพื่อนๆ กะอัปเดตผักไปเรื่อยๆ จ้ะเพื่อนๆ มึงแบบว่าชื่นชมผักกับของนะ ไปจ้ะ ไปเบิ่งนำกันจ้ะเพื่อนๆ นี่พาเลาะคือเก่า ไอ้ผักอีตู่จ้ะ ผักอีตู่ตัวนี้น่ะกำลังงาม กำลังงาม กำลังพอกินกับขนมจีนแม่จ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์รดน้ำยามมื้อแลง ก็เลยในกรีนเฮาส์นี่แม่จ้ะ แม่ทิพย์รดช่วงแลงๆ นะ มันก็เลยยังชุ่มยังแบบว่ายังสดชื่นอยู่นะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ก็เป็นผักอีตู่กำลังขึ้นจ้ะ ผักอีตู่ แล้วก็ต้นมะเขือเทศจ้ะ ต้นมะเขือเทศกำลังเป็นดอก กำลังเป็นหน่วยน้อย เนี่ย มะเขือเทศม้วนนี่ก็เขาขึ้นเองแม่จ้ะ ขึ้นเองก็ปล่อยเขาไว้จั่งซี้นะ เพราะว่าซุปีเขาก็อยู่หม่องนี้นะจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าม้วนที่แม่ทิพย์กล้าน่ะ แม่ทิพย์ไปไว้ข้างนอก บัดอยู่ข้างในนี่มันยังงามกว่าจ้ะ ม้วนที่แม่ทิพย์ไปไว้ข้างนอก เพราะว่าข้างนอกคันเจออากาศแหน่เขาก็ไปแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าอยู่ข้างในอากาศเขาจะสม่ำเสมอมากกว่าจ้ะเพื่อนๆ นี่กำลังเป็นดอก ทิพย์นั่นสูงสุดหลังคาเลยจ้ะเพื่อนๆ สุดหลังคาแล้ว มึงใบเขาแหว่งหมด แม่ทิพย์ว่าสิออก ยามมื้อแลงนั่นว่าสิออกมามึงว่าโตอิหยังกิน ก็บ่ได้ออกมาจักเทื่อแม่จ้ะเพื่อนๆ สุดหลังคาแล้ว แต่ยังบ่ทันเห็นมีดอกเลยจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์บ่ฮู้ว่าจะเป็นดอกให้แม่ทิพย์หรือเปล่า จะได้กินหรือเปล่าแม่จ้ะเพื่อนๆ มึงแน่จ้ะ ถั่ว พุ้นน่ะ สุดหลังคาเลยจ้ะ ไปบ่ได้แล้วนะ พุ้น ไปบ่ได้แล้วจ้ะ กะว่าสิออกมามึงมื้อใดก็บ่ได้ออกมาว่าอิหยังกินข้าว บัดทีนี้ อยู่นี่จ้ะเพื่อนๆ สารอาหารมันหลายในดินแม่จ้ะเพื่อนๆ บัดนี้แม่ทิพย์ ยามแม่ทิพย์ใส่ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดเนาะจ้ะเนาะ แม่ทิพย์ก็ใส่แบบมือหนัก มือหนักแฮงโพดแม่จ้ะ เพราะว่าไอ้ดินอยู่นี่มันสมบูรณ์อยู่แล้วนะจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ เวลาแม่ทิพย์ฉีด แม่ทิพย์ฉีดดูว่าซั่นเถาะ เนี่ยเพิ่งจะเริ่มดีขึ้นจ้ะ มันจะเฮ็ดให้แบบว่าใบมันเหลือง ใบมันเหลืองนี่เพิ่งจะดีขึ้นจ้ะเพื่อนๆเพิ่งจะดีขึ้น เพราะว่าแม่ทิพย์ใส่หลาย ฉีดดูว่าซั่นเถาะอยากให้งามก็ฉีดเอาฉีดเอาจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆฉีดเอาแล้วก็ฉีดหลายพร้อมนะ <laughs> บัดนี้ ในดินมันสารอาหารหลายอยู่แล้ว เขาก็ถั่วนี่สิบ่มักปานใดจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันฉีดเกิน มันงามเกินมึงเนี่ยจ้ะพู้นน่ะ ใบมันจะเหลืองแต่ว่าเม็ดผักนี่แม่ทิพย์บ่ได้ฉีดมาเป็นอาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆแล้วก็รู้สึกว่าใบเขาจะ คือเก่าแล้วจ้ะเพราะว่า หว่างอาทิตย์ที่ผ่านๆมาแม่ทิพย์สังเกตว่าเอ๊ ใบถั่วเป็นหยังน้อคือเป็นเหลืองๆว่าซั้นว่า แม่ทิพย์ฉีดนี่หลาย ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดฉีดดู๋แหมจ้ะ ฉีดดู๋เกินไปว่าซั้นเถาะก็เลยเว้นช่วงแหน่จักหน่อย บัดนี้ก็ พวกตะขอกตะไคร้งามกำลังขึ้นจ้ะเพื่อนๆพืชผักกำลังขึ้นงามๆตะไคร้ เบิ่งแหน่จ้ะ กำลังเป็นดอก มะเขือม่วนนี่ ผักอีตู่หลายก็หลายจ้ะเพื่อนๆผักอีตู่ก็หลายเพราะว่า แต่ว่าแม่ทิพย์แยกออกจากกะเพราแหมจ้ะมาไว้อีกฝั่งทางหนึ่ง นี่แถวนี้ แถวนี้ก็เป็นผักอีตู่หมดเลยเด้อจ้ะเห็นบ่น่ะผักอีตู่ ในถุงนี่ก็เป็นผักอีตู่คือกันจ้ะเพื่อนๆอยู่พู้นก็แม่นผักอีตู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ เห็นบ่จ้ะม้วนไอ้ เนี่ย ต้นมะเขือเทศนี่มีแต่ขึ้นเองหมดเด้อจ้ะนี่ ขึ้นเองบัดทีนี้แม่ทิพย์ ย้านอยู่ข้างนอกย้านมันบ่ได้กินแม่ทิพย์ก็เลยปล่อยเขาไว้นะ ก็ เอาไม้เสียบให้เขาให้เขาขึ้นแหมจ้ะเพื่อนๆ มะเขือ กำลังออกดอกจ้ะ กำลังออกดอกบัดทีนี้อยู่นี่ เนี่ยอยู่นี่มันไอ้นั่นหลายแหมจ้ะไอ้ ผักชีป้อมมันขึ้นแบบว่ามันขึ้นเองแหมจ้ะเพราะว่าแบบเคยปลูกอยู่นี่แล้วในเขาร่วงลงเขาก็ขึ้นจั่งซี้นะ แม่ทิพย์ถอนถิ้มหมดเพราะว่ามันปกคลุมบักเขือแหมจ้ะ ตอนแรกแม่ทิพย์เก็บไว้อยู่บัดทีนี้แม่ทิพย์ถอนถิ้มแล้วจ้ะ มะเขือ กำลังเป็นดอก เป็นดอกตูมเป็นดอกตัวจับมั่งตัวบ่จับมั่งเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า บักเขือม้วนนี่มันบ่เป็นบักเขือไอ้ พันธุ์บ้านเราคือถั่วล่ะจ้ะคือถั่วก็เป็นถั่วพันธุ์บ้านเราบักเขือก็เป็นบักเขือพันธุ์บ้านเราแหมจ้ะเพื่อนๆ ก็ จับมั่งบ่จับมั่งซี้นะ เพราะว่าเพิ่งปลูกใหม่ เพิ่งปลูก อันนี้ยังบ่ทันได้รู้ปานใด มะเขือกำลังเป็นดอกจ้ะ มะเขือต้นนี้ต้นงาม แม่ทิพย์อยู่บ้าน แม่ทิพย์พยายามแบบว่ามาเปิดประตู ถ้าบ่เปิดบ่ได้เด้อจ้ะ อยู่กรีนเฮาส์นี่ร้อนแฮง ร้อน บางทีใบมันก็เฮ็ดให้ใบเขาลวกแหมจ้ะ อากาศมันบ่ถ่ายเท มันเฮ็ดให้ใบเขาลวก เราต้องแบบว่ามาเปิดประตูออกหลายๆ บานให้อากาศมันถ่ายเทแหมจ้ะเพื่อนๆ ต้นมะเขือกำลังเป็นดอกจ้ะเพื่อนๆ กำลังออกดอก บัดนี้ม้วนนี่ นี่ใบมันจะลวกแบบนี้จ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้เบิ่งจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ในกรีนเฮาส์ล่ะ มันแบบมันร้อนแฮงอยู่นี่นะ มันใกล้แสงอาทิตย์ เพราะว่าบ้านแม่ทิพย์มันอยู่สูงเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้มันมากระทบกับหลังคา หลังคามันก็เป็นกระจก ทั้งข้างก็เป็นกระจกแหมจ้ะ มันยังเฮ็ดให้ร้อนแบบว่าไหม้เลยจ้ะ ใบอะ เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ ใบเขาจะไหม้ เพราะว่าใบมันอ่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่มันใบมันอ่อนจั่งซี้ เห็นบ่จ้ะ นี่ ใบมันอ่อนแล้วมันก็จะเฮ็ดให้ไหม้แหมจ้ะ เห็นบ่ ม้วนนี้แม่ทิพย์แบบว่า ว่ามันหลายแล้วนะ บักเขือก็ปลูกแบบว่าปลูกแบบสุมลงเลยแหมจ้ะ บางเหง้ามีเกือบ 10 ต้นแหมจ้ะ <laughs> เพื่อนๆ แม่ทิพย์สุมลงแหมจ้ะ เนี่ย แต่ว่ามันเป็นพวกนี้มันแบบว่ามันปลูกทีหลัง มันกล้าทีหลังก็สิสุมแบบว่ากล้าอยู่น่ะจ้ะ เอาดินที่เรากล้าน่ะแหมจ้ะ มาวาง วาง วางไว้ เขาขึ้น บัดทีนี้ขึ้นแบบจั่งซี้จ้ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ ขึ้นจั่งซี้ เบิ่งจักต้นนี่พุ้นน่ะ กำลังขึ้นอยู่ก็มีจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่ แม่ทิพย์ยัดลงจั่งซี้จ้ะ เฮ็ดไป ม้วนนี้เป็นบักเขือเจ้าพระยาจ้ะ เขือเปราะเจ้าพระยา แต่ว่าม้วนต้นสูงๆ อะ ม้วนต้นสูงๆ ฝั่งนั้น แม่ทิพย์กล้าก่อนหมู่นะ กล้าก่อนม้วนนี้ ม้วนนั้นจะเป็นบักเขือเขียวจ้ะ เขือเปราะเขียว นั่นจ้ะ พริกงามจ้ะ พริกงาม โอ้ย พริกงามคักหม่องนี้จ้ะ พริก พุ้นน่ะ งามแฮงจ้ะ พริกนี่ พุ้น เบิ่งนี่จ้ะ พริก สุดยอดมาก งามสมบูรณ์จ้ะ พริกสมบูรณ์สมบูรณ์ปีนี้จ้ะเพื่อนๆ เบิ่งนี่จ้ะ สมบูรณ์แฮงพริกปีนี้ กำลังเป็นดอก กำลังช่อดอก เป็นช่อดอกจ้ะ เห็นบ่จ้ะ บักเขือ ใบเขาจะเป็นแบบไหม้ เพราะว่าแม่ทิพย์ต้องพยายามเปิดประตู เพราะว่ามันอยู่นี่มันร้อนแบบชนิด คันข้างนอก 60 องศาจั่งซี้ อยู่ในนี่เป็น 100 จ้ะ มันร้อนแฮง มันต้องพยายามเปิดระบายอากาศออกแหมจ้ะเพื่อนๆ บัดนี้ไอ้ดอกชมจันทร์แม่ทิพย์ก็งามงาม แต่ว่าหั้งสูงแฮงเลยจ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะ แต่บ่ฮู้ว่าจะเป็นดอกให้แม่ทิพย์หรือเปล่า ดอกชมจันทร์ ดอกชมจันทร์ ผักเกษตร ต้นผักเกษตร ผักกระถินจ้ะ แล้วก็ไอ้ต้นมะกรูด ไอ้นั่นกำลังขึ้นจ้ะ ไอ้ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งนั่นต้นปลูกใหม่จ้ะ ก็เลยบ่ทันขึ้นปานใด ยาวปานใด แต่ว่าม้วนนี่ขึ้นยาวแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ม้วนนี่ในกระถางสองกระถางนั่นขึ้นยาวแล้ว ผักบุ้งเห็นบ่จ้ะ ไอ้ต้นบักถั่วแม่ทิพย์กระถางหนึ่งจ้ะ ขึ้นสุดฮอดหลังคาเลยจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ฉีดอันนั้น แม่ทิพย์ฉีดดูเกินไปจ้ะเพื่อนๆ ฉีดฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดแหมจ้ะ ฉีดดูเกินไป ก็เลยต้องได้เบรก เพราะว่าฉีดดูเกินไปละมันก็บ่ มันเกินว่าซั่นเถาะ ธาตุอาหารมันเกิน นี่จ้ะ ธาตุอาหารเกิน ไอ้สะระแหน่จ้ะ สะระแหน่นี่ได้มัดไว้จ้ะเพื่อนๆ ได้มัดไว้ เห็นบ่จ้ะ บ่มัดบ่ได้ มันปกคลุมต้นพริก ต้นพริกก็กำลังงามจ้ะเพื่อนๆ สะระแหน่ก็มาปกคลุมเบิด เบิ่งเขาขึ้นแหมจ้ะ เบิ่งเขาขึ้นใหม่พุ้นน่ะ เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งนี่ สะระแหน่เด้อจ้ะ แม่นหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ ขึ้นใหม่พุ้นน่ะ เต็มหมดเลย บัดนี้ปกคลุมต้นบักพริก แม่ทิพย์ก็เลยต้องได้ผูกไว้ นี่แหละจ้ะ ที่เป็นหนอน ที่เป็นหนอนแล้วแม่ทิพย์ฉีดแหมจ้ะเพื่อนๆ บ่มีแล้วจ้ะ บ่มีหนอนแล้ว ฉีดแล้วนะ งามบ่จ้ะเพื่อนๆ หายแล้วจ้ะ หายจากหนอนแล้ว หมดละ ปีนี้ไคอยู่จ้ะเพื่อนๆ ปลูกผัก เพลี้ยก็บ่มีเลยจ้ะ บ่ถามถึงจ้ะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันดีนะ ต้นพริก ต้นพริกยาวกำลังเป็นดอก เป็นหน่วยน้อย มื้อวานนี่ ไอ้ต้นพริกยาวนี่ ต้นเขาจะเป็นแบบเลื่อยเนาะจ้ะเนาะ เป็นแบบว่าเป็นแบบต้นบ่แข็งแหมจ้ะ บัดนี้เวลารดน้ำน่ะ มันก็จะล้มไขว้กันไปทั่วทีปทั่วแดน แม่ทิพย์ก็เอาไม้มาเสียบ เสียบไปเสียบมายอดหัก ยอดหนึ่ง ยอดพริกแม่จ้ะหัก เนี่ย ต้องเอาไม้มาเสียบแล้วก็เสียบแล้วก็ใส่แนวมัดขึ้นแหมจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ กะเพราจ้ะเพื่อนๆ กะเพรา กะเพราคือเก่า เลาะสวนคือเก่าจ้ะเพื่อนๆ เบิ่งกะเพรา กะเพรา พริก พริก แต่ว่าโหระพาจะอยู่ส้นทางในพุ้นจ้ะเพื่อนๆ โหระพาก็งามอยู่ กำลังอยู่ขึ้นคือกันจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่ากะเพรานี่แม่ทิพย์ปลูกหลายแน่นะ ปลูกเน้นกะเพราแน่จ้ะปีนี้ เพราะว่ามึง พุ้นนะ กะเพรา เลาะสวน แม่ทิพย์เพิ่งจะใส่ปุ๋ยอันนั้นไปนะ เอาปุ๋ยไอ้นั่นมาลง ปุ๋ยขี้ม้าจ้ะ แม่ทิพย์ใส่อยู่นี่ แม่ทิพย์ใส่ปุ๋ยขี้ม้า เนี่ย พืชผักงาม มึงเนี่ยจ้ะ เขียวทั้งสวนเลยจ้ะเพื่อนๆ กรีนเฮาส์ อยู่ในกรีนเฮาส์จ้ะ พุ้นนะ เอาจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามาเลาะสวนนำแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหาจ้ะ ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านจ้ะที่เข้ามาสนับสนุนจ้ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่